ลุยตมบ่ โอ้ยพ่อกันกับผู้บ่าว
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใจสวย
จ้าก่อน
ใจสวย
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
เสียงด้วย
แหว่
เพื่อมีหน้าหน่อยมาแล้วสาย
โอ้ยนักร้องหน่อยตัวนี้ สาวนักร้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่แม่ FC ที่รักทุกท่านนะจ๊ะ
แดดอ่อนแล้วครับผม
แดดอ่อนแล้วค่ะผ้าสาวสวยอุ้ยดอกไม้คือมางามเถอะมีเทิงหัวไหม
สายเลาะสายเลาะ
สายเลาะสายจอดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เราเจอใครสาวปี เราเจอใคร ช่วงนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นพ่อเสือเลย อายา
ตัวนึงขาวๆนั่น ญี่ปุ่นตี นี่ไหมตัวแบบคือกัน ตัวนั้นก็ผู้หลาย
หายแล้วใช่ไหมคะ ไปไหนมาครับ
เล่นค่ะ
เฮ้ยพูดอะพูดอะพูดอะ
ใจสาวบ้านนั้นนะ
เอ้ย
ไม่ยอมไอ้นี่เลย
เออถูกใจสาวแม่ลูกอ่อนเตะ
ใช่
เออแม่ลูกอ่อนได้ เออโมเมนต์มีลูกเจ้าเน่ตีไปเบิ่งเอาเด้อ
มีหน้าตาเหมือนไหม
<laughs> มันมีอยู่สองตัว
มีเหมือนเหรอ
ไม่เหมือนอยู่สองตัวใช่
เสกเราไปดูกันปะ
ผมมีลูกไว้หลายจังตัวว่ะ
ก็ว่าอยู่ จริงเหรอ
ถ้าไวไลท์ได้ทับนะสุดยอดเลย
ต้องไปดูแล้ว
มันต้องมีคนอยู่เพราะว่าลักกี้มันอยู่บ้านไม่ได้ผูกไว้ อ้ายเล่า ไปเลยโอ้ยปุ่นสามสาวที่สเกิร์ตสอดทั้งพี่แล้วโอ้ยละนายเด้เบิง มาแล้วมาแล้วสาวขาเลาะคือกันได้ค่ะนั่นปุ่น ขี่รถลุยตมบ่ โอ้ยพ่อกันกับผู้บ่าว ไปแล้วสายสิ่งสายจวด <laughs> โอ้ยสิ่งคักอีหลี <laughs> เหยียบอหย่าง เหยียบไม่กระเด็นรถเปิ้นมาผุนเห็นเนาะ แดดร่มลมตกนะคะออกกำลังกายตอนเย็นจ้า ใส่ดอกไม้สวยๆเดินเล่นนะคะ บ่พอผู้บ่าวเลยมื้อนี้ เฮ็ดจังไดสิพ้อผู้บ่าววะ บ่แม่นผู้บ่าวเขาย่างหมดละบ่ สงสัยเขาเดินออกกำลังกายหมดแล้วนะคะนี่ เพราะว่ามันจะ6 โมงแล้ว ถ้า แดดหายนี่คือค่ำเร็วนะคะหน้าหนาว เอาเราจะลัดป่าลัดดงไปทางไหน ชมบั้นท้ายอวบๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าสาวสวยจ้ะ
ร้อย
โอ้ มาเลย มาเลย พอดอยไล่แล้ว มาเลย มาเลย
มันกันก็ถูกใต้เลย
เออ คือกันกับลูกชายเลย คือกันกับดาวเลย อันเสกทรายใส่เมีย ลัดหน้าเลยว่า เออ หูแล้วว่าดาวได้ไผได้พ่อคักๆ คุณ เสกทรายใส่เลย อีหยังสามสาวนี่ ฮะ มาเลาะหาผู้บ่าวติ ฮะ
ย่างคัดใต้
มาเลาะหาผู้บ่าวติ เอีย พุ่น ไปแล้ว อาดลาด อู้ ท้องฟ้าสวยมากนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นขี่ฝาล่ม อันระวังเด้อนั่น ถือไม้อยู่นั่น ฟาดว้อยวี่มาได้นั่น เฮ้ย เฮ้ย มาตาไฉ ฮะ มาตายังออกกำลังกายคือกัน
ถ้าแม่ออกกำลังกายเด้อนี่อุ้ม
โอ้ มา โอ้ย เห็นหมู่มานะหมู่อัดลาดเหรอ อุ้มเอ้ย อุ้ม
คัดไทย
อุ้มเอ้ย อุ้ม สาวสวยบอกคัดท้ายก็ได้จ้า ว่าซั่น โอ้ย กวักมือดาวดาว อุ้มทาพี่แน่ อุ้มทาพี่แน่ สาวอุ้มนำหน้า สาวปีคัดหลัง ผู้บ่าวเดินกลาง ผู้บ่าวรถพ่วงเนาะ ผู้บ่าวฟันน้ำนม
เต้ามิ่งบ่ได้มานำ
เออ วันนี้เต้ามิ่งไม่ได้มานะ ไปแล้ว ไปแล้ว ตามตูด ตามตูด จะไปทางใดผู้บ่าวนี่ ผู้บ่าวนลินทร์ โอ้ย ไปบ่ได้ไกลเลยค่ะพี่น้องเอ้ย โง่ขึ้นตาวมานำน้องซะแล้ว พ่อสาวอุ้มกับน้องน้ำพุ มา นำน้องอาดลาดเลย พี่ปีว่าเอาย่างส่ำนี่ล่ะแต่ละมื้อว่าซั่น <laughs> เอ๊ะ สิไปหาเจติ เจกวักมือใส่อยู่พุ่น เจถัง เจถัง เจถังกวักมือใส่ เดี๋ยวดูนะคะ น้องโค้งกลับบ้านแล้ว สิไปช่องใดบัดนี้ สิไปช่องใดบัดนี้ สิไปนำน้องบ่ ไปบ่ บ่อยู่ <laughs> ไปอาดลาด โอ้ย คักอยู่ดอกเนาะ ติดหมู่ติดพวกนี่ไวคักเนาะ เอ้ย เข้าได้กับทุกเชือกทุกวัย จ้า จ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน จ้าก่อนจ้าสวยจ้า จ้า เสียงดีๆเสียงดีๆ ใจดีก่อน ใจดีก่อนเจ๊ จ้าก่อน เร็ว เอา ขอบคุณค่ะโอ้คุณสาวปี ย่างน้ำกุ่นน้องอาดลาดนะ อะไรจ๊ะ โอ้แยกกันแล้วนะคะตอนนี้ซูมนะคะซูม นะคะแม่ต้อย พ่อลุนนะคะได้มาบอกนะคะให้ ไปกินวันเกิดนะคะวันที่20นะคะ พี่ปีว่าบ่ได้ส่งน้องถึงบ้านบ่ยอมค่ะ ต้องมาส่งสาวอุ้มให้ถึงบ้าน ว่าตะกะแปลกได้เนาะ ย่างมาน้ำกัน เดินมาด้วยกันไม่ร้องทักมาถึงบ้านทีไรทักกันทุกทีเลย โอ้เพิ่นว่าติเนาะนี่จุดพบกันเฮาเพิ่นสิว่าติเนาะ นี่จุดเจอกันเพิ่นสิว่า อันกะย่างมาน้ำกันอยู่ก็คือบ่ห้องเอิ่นใส่กัน บัดมาฮอดบ้านแล้วคือมาห้องเอิ่นใส่กัน ฮะเฮ้ยอะ พูดอะ เสียงขึ้นเลย เสียงดีคัก มาแต่ละเทือนี่ไทบ้านเขาแตกตื่นเลยนะ โอ้สวยแพ็คคู่ค่ะวันนี้สวยแพ็คคู่ พูดอะ
อาศัยอุ้มวุ่นแล้วบ่ได้ไปนำแม่นบ่
<laughs> พูดอะ เอ้ยจุบจุบเออเออจุบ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 มา
ปุกลุก
พี่ปีมาตรงอีหลาหอดบ้านเลย บ่ได้ส่งกันถึงบ้านบ่ยอม
ลุงบ่หันใส่กระดิ่งเลยลุงยาน
<laughs> โอ้จังได้จังหันหลังมาใส่กล่อง
เห็นบ่ฝ่า
เพชร
ลุงบ่ทันได้เฮ็ดใส่ กะโหลกใหม่ก็บ่ทันได้กะโหลกใหม่
นั่นนั่นขั้นขั้นขั้นอ่อนเขาแล้ว
ไปบ่หน้าวะ
เสาเคลื่อนที่เสาเคลื่อนที่
ป่า
สามแห่ง
มันบ่ทันเงียบปวดผลดี
เสาเคลื่อนที่
เพราะว่าคือฝนมาคือมื้อนั้นเนาะฝนลงมาหน่อยเดียวปัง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  ที่ฟ้าลงเฮือนลุงไผ่อ่ะน่ะเนาะมื้อนั้นน่ะเนาะเป็นตาย้านเนาะ
ติ มือนั่นนะมันดังแห้งๆนะ
เออ กลางดึกฝนลงมาเนาะ
แรงจะก้อยตาใส่มวนบ่ ดีไป
บ่หันใส่ดอกที่งานนะ
ไป
เพิ่นสิไปจอบ
เวลานอนรับแล้ว
ร้อยไปหาอันนี้ข้างเสบียงเขาเดี๋ยวนี้เพิ่นฮู้ว่าข้างเสบียงเขาอยู่บังใด <laughs>
แมนบอ
งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมนะคะแม่ๆถ้าชอบคลิปนี้นะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะคะ
ไหลค่ะแม่ไหล
หรือว่า1 Super Thanks นะคะอย่าลืมกดให้ด้วยนะคะ เป็น Super Thanks นะคะหรือว่าคำว่าขอบคุณนะคะ เพิ่มรายได้นะคะอีกช่องทางหนึ่งนะคะแม่ๆฝากด้วยนะคะ
ประมาณ9 โมงเด้อ9 โมงเจอกันเลย
เอ๊ะไอ้ลาสวัสดีก่อนแล้วจ้าแม่ๆก่อนนะ อาจ้าแม่ๆก่อน
ใจสวยใจสวย
จ้าก่อน
ใจสวย เสียงด้วยเสียงด้วย
เสียงอยู่สายเสียง
หวาน
เอ้ย
หวาน เสียง
ย่อสวย
ใจสวยใจสวยเดี๋ยวลง ใจสวย เสียงด้วย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ